การรับประทานอาหารในปริมาณที่มากเกินไปมักไม่ได้เกิดจากความหิวแต่เกิดจากความอยากอาหารและการติดในรสชาติส่งผลให้เกิดการรับประทานแบบไม่เลือกทั้งอาหารที่มีแป้งและไขมันสูงซึ่งนี่คือสาเหตุหลักที่นำไปสู่ปัญหาน้ำหนักเกินไปจนกระทั่งการเป็นโรคอ้วน ด้วยความเข้าใจในสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาเหล่านี้ซึ่งเป็นที่มาของงานวิจัยทางเทคนิคที่ได้ค้นพบสารสกัดเอกสิทธิ์นวัตกรรมนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ยีสต Ext ์ Extract รั้ไฮโดรไลเซที่ช่วยรูดซิล็อกความอยากอาหารได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่รับประทานพร้อมด้วยสารสกัดที่เป็นสูตรเฉพาะ15ชนิดอาทิเช่นกรีนคอฟฟี่บีนเอ็กซ์ตรัโครเนียมซี r รัสไซเนสิสเอ็กซ์ตรั p แอปเปิลไซเดอร สารกัดเจียวกูหลางที่ทําหน้าที่บล็อกการดูดซึมแป้งและไขมันเข้าสู่ร่างกายพร้อมช่วยส่งเสริมการเผาผลาและสลายไขมันส่วนเกินรูปร่างดีได้โดยไม่ต้องอดปิดซิปความอยากอาหารปิดซิปกระตุ้นการเผาผลาญเต็มรูปแบบด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิปซิปยูแฟทซิปยูบอดี้